ทิวาสะดุ้งเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้งเธอลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจเดินลงบันไดไปดู ใครคะ เธอถามเสียงสั่นยืนอยู่หน้าประตู ไม่มีเสียงตอบกลับทิวาค่อยๆเปิดประตูมองออกไปข้างนอก แต่ไม่เห็นใครมีเพียงลมเย็นๆพัดผ่านเข้ามา ทิวาถอนหายใจคิดว่าอาจเป็นแค่ลมพัดประตูเธอกำลังจะปิดประตูแต่แล้ว ก็สังเกต เห็นกระดาษแผ่นเล็กๆวางอยู่ที่พื้น เธอก้มลงหยิบขึ้นมาดูพบว่าเป็นภาพถ่ายเก่าๆ ในภาพเป็นครอบครัวหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้าน หลังนี้พ่อแม่และเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ทิวาพลิกดูด้านหลังภาพเห็นข้อความเขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า อย่าไว้ใจทะเลสาบ แปลกจัง ทิวาพึมพำเก็บภาพใส่กระเป๋ากางเกงเธอมองออกไปนอกประตูอีกครั้งก่อนจะปิดประตูล็อกให้แน่น ทิวาตัดสินใจโทรหาเพื่อนสนิทชื่อนุชเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง เธอแน่ใจหรือว่าเห็นตัวเองที่ฝั่งตรงข้าม นุชถามด้วยน้ำเสียงกังวล ฉันแน่ใจ ทิวาตอบ แล้วก็มีภาพถ่ายแปลกๆนี้ด้วย ฟังดูน่ากลัวจัง นุชพูด เธออยากให้ฉันไปอยู่เป็นเพื่อนไหม ทิวาลังเลครู่หนึ่ง ไม่เป็นไรหรอกคงแค่เพ้อไปเองแหละ ถ้ามีอะไรโทรหาฉันได้ตลอดนะ นุชกำชับ ทิวาวางสายแล้ว ถอนหายใจยาวเธอตัดสินใจทำความสะอาดบ้านเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ขณะกำลังปัดฝุ่นชั้นวางหนังสือทิวาสังเกต เห็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ดูเก่ามากเธอหยิบขึ้นมาเปิดดูพบว่าเป็นบันทึกประจำวัน ทิวาเริ่มอ่านบันทึก วันที่ 15 กรกฎาคม 1985 ย้ายเข้าบ้านใหม่วันนี้ทะเลสาบสวยมาก แต่รู้สึกแปลกๆเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำ วันที่ 20 กรกฎาคม 1985 ลูกสาวบอกว่าเห็นเงาคนในทะเลสาบแต่ไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลย วันที่ 25 กรกฎาคม 1985 เสียงกระซิบดังขึ้นทุกคืนฟังไม่รู้เรื่อง แต่ทำให้นอนไม่หลับ ทิวาอ่านต่อไปเรื่อยๆบันทึกเริ่มมีเนื้อหาน่ากลัวมากขึ้น พูดถึงเงาปริศนาในทะเลสาบและเสียงร้องไห้ในยามค่ำคืน บันทึกสุดท้ายเขียนไว้ว่า วันที่ 10 สิงหาคม 1985 มันมาแล้ว ทะเลสาบเรียกร้องต้องหนีออกจากที่นี่ หลังจากนั้นไม่มีบันทึกอีกเลย ทิวาปิดสมุดบันทึกรู้สึกหนาวสถานไปทั้งตัวเธอหันไปมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นว่าฟ้าเริ่มมืดแล้ว ทันใดนั้นไฟในบ้านก็ดับวูบความมืดปกคลุมไปทั่ว และแล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นรอบตัวเธอ ยินดีต้อนรับกลับบ้าน ทิวาร้องด้วยความตกใจเธอรีบคว้าโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดไฟฉายส่องไปรอบๆห้องแต่ไม่เห็นใคร ใครอยู่ที่นี่ เธอถามเสียงสั่น ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างที่เปิดแง้มไว้ ทิวาพยายามสงบสติอารมณ์เธอเดินไปที่ตู้ไฟฟ้าตรวจดูและพบว่าฟิวส์ขาดเธอเปลี่ยนฟิวส์ใหม่ไฟในบ้านสว่างขึ้นอีกครั้ง แม้ไฟจะสว่างแล้วแต่ทิวายังรู้สึกไม่สบายใจเธอตัดสินใจโทรหานุชอีกครั้ง นุชฉันว่าเธอมาอยู่เป็นเพื่อนฉันคืนนี้ได้ไหม ทิวาถามน้ำเสียงสั่นเครือ ได้สิ ฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลย นุชตอบ ระหว่างรอนุชทิวาพยายามทำตัวให้ยุ่งเธอเดินสำรวจบ้านอีกครั้ง และพบประตูลับซ่อนอยู่หลังตู้เสื้อผ้าในห้องนอนใหญ่ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นทิวาเปิดประตูเข้าไปพบว่าเป็นห้องเล็กๆภายในมีโต๊ะทำงานเก่าๆและชั้นหนังสือ บนโต๊ะมีแฟ้มเอกสารวางอยู่ทิวาเปิดดูและพบว่าเป็นบันทึกการวิจัยเกี่ยวกับทะเลสาบ ปรากฏการณ์แปลกประหลาดในทะเลสาบ X หัวข้อในเอกสารระบุ การหายตัวของผู้คนในรอบ 100 ปีที่ผ่านมา ทิวาอ่านต่อไปและพบว่ามีคนหายตัวไปในทะเลสาบนี้มากกว่า 50 คนในช่วง 100 ปีที่ผ่านมา โดยไม่พบร่างหรือหลักฐานใดๆ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ทิวาพึมพำ เธออ่านต่อไปและพบทฤษฎีแปลกๆเกี่ยวกับประตูมิติใต้ทะเลสาบและสิ่งมีชีวิตโบราณที่อาจอาศัยอยู่ในนั้น ขณะที่กำลังจดจ่อกับเอกสารทิวาได้ยินเสียงรถแล่นเข้ามาใกล้เธอโล่งใจคิดว่าเป็นนุชมาถึงแล้ว ทิวารีบเก็บเอกสารและออกจากห้องลับเธอวิ่งลงบันไดไปเปิดประตู แต่เมื่อเปิดประตูออกเธอก็ต้องตกใจ คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าไม่ใช่นุชแต่เป็นชายแปลกหน้าคนหนึ่ง สวัสดีครับ ชายคนนั้นทักทาย ผมชื่อสมชายเป็นนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ขอโทษที่รบกวนดึกๆแบบนี้แต่ผมได้ยินว่ามีคนย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ผมเลยอยากมาเตือน เตือนอะไรคะ ทิวาถามความกังวลปรากฏบนใบหน้า สมชายกำลังจะตอบแต่แล้วเขาก็ชะงักมองไปที่ทะเลสาบด้านหลังทิวาดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ ทิวาหันกลับไปมองและเห็นภาพที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ บนผิวน้ำทะเลสาบมีใบหน้าจำนวนมากลอยขึ้นมาทุกใบหน้าจ้องมองมาที่พวกเขาปากเปิดค้างราวกับกำลังกรีดร้อง ทิวาและสมชายยืนตะลึงมองภาพอันน่าสยดสยองตรงหน้าใบหน้าเหล่านั้นค่อยๆจมหายลงไปในน้ำทิ้งไว้เพียงผิวน้ำที่ราบเรียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณเห็นมันใช่ไหม ทิวาถามเสียงสั่นหันไปมองสมชาย สมชายพยักหน้าสีหน้าซีดเผือดผมเห็นและนี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะเตือนคุณ ทันใดนั้นเสียงรถอีกคันดังขึ้นนุชขับรถมาจอดข้างบ้าน ทิวาเกิดอะไรขึ้นนุชร้องถามขณะวิ่งเข้ามาหาเพื่อน ทิวาเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้นุชฟังอย่างรวดเร็วสมชายยืนฟังอย่างตั้งใจ ผมคิดว่าถึงเวลาที่คุณควรรู้ความจริงทั้งหมดแล้วสมชายพูดขึ้นเรามาคุยกันข้างในดีกว่า ทั้งสามเข้าไปในบ้านนั่งล้อมวงกันที่โต๊ะในห้องนั่งเล่นสมชายเริ่มเล่า ทะเลสาบนี้มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและลึกลับเขาพูดมีตำนานเล่าขานกันมาว่าใต้ทะเลสาบมีประตูมิติที่เชื่อมต่อกับโลกอีกใบโลกของคนตาย ทิวาและนุชฟังอย่างตั้งใจสมชายเล่าต่อ ทุกๆ30 ปี ประตูนี้จะเปิดออกและวิญญาณจะพยายามหาร่างใหม่เพื่อกลับมามีชีวิตอีกครั้ง นั่นเป็นสาเหตุของการหายตัวไปของผู้คนในแถบนี้ แล้วทำไมฉันถึงเห็นตัวเองที่ฝั่งตรงข้ามล่ะทิวาถาม นั่นอาจเป็นวิญญาณที่พยายามจะยึดร่างของคุณสมชายตอบพวกมันมักจะปรากฏตัวในรูปร่างของเหยื่อก่อน แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะนุชถามอย่างกังวล สมชายถอนหายใจ มีวิธีเดียวที่จะปิดประตูมิตินั่นได้ แต่มันอันตรายมาก บอกมาเถอะทิวาพูด ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อหยุดเรื่องนี้ สมชายพยักหน้า เราต้องลงไปในทะเลสาบตามหาประตูมิตินั่น และปิดมันด้วยกุญแจโบราณ เขาหยิบกุญแจเก่าๆออกมาจากกระเป๋า กุญแจนี้ถูกส่งต่อกันมาในครอบครัวของผมหลายชั่วอายุคนรอวันที่จะได้ใช้งาน ทิวามองกุญแจในมือสมชายความกลัวและความกล้าปะปนกันในใจเธอ ฉันจะทำ เธอพูดอย่างเด็ดเดี่ยว นุชจับมือเพื่อน ฉันจะไปกับเธอด้วย สมชายพยักหน้า ดีเราจะทำพิธีเตรียมตัวคืนนี้ และลงทะเลสาบพรุ่งนี้เช้า ขณะที่พวกเขากำลังวางแผนจู่ๆไฟในบ้านก็ดับวูบอีกครั้งเสียงกรีดร้องดังมาจากทะเลสาบ ทิวาลุกขึ้นยืนมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นแสงประหลาดส่องขึ้นมาจากใต้น้ำ พวกมันรู้แล้วว่าเรากำลังจะทำอะไร สมชายพูดเสียงเครียด เราต้องรีบก่อนที่จะสายเกินไป ทั้งสามมองหน้ากันรู้ดีว่าพวกเขากำลังจะเผชิญหน้ากับอะไร และนี่อาจเป็นคืนสุดท้ายของพวกเขาบนโลกนี้ ทันทีที่แสงไฟกลับมาทั้งสามคนเริ่มเตรียมตัวอย่างเร่งด่วน สมชายนำอุปกรณ์ดำน้ำออกมาจากห้องเก็บของพร้อมกับถุงผ้าใบเก่าๆใบหนึ่ง นี่คืออุปกรณ์พิเศษที่จะช่วยให้เราอยู่ใต้น้ำได้นานขึ้น เขาอธิบายขณะแจกจ่ายอุปกรณ์ให้ทุกคน และในถุงนี้คือสมุนไพรโบราณที่จะปกป้องเราจากพลังงานลึกลับใต้ทะเลสาบ ทิวาและนุชมองหน้ากันด้วยความกังวลแต่ก็พยักหน้ารับ สมชายเริ่มพิธีกรรมโบราณวางสมุนไพรเป็นวงกลมรอบตัวพวกเขาและท่องคาถาภาษาโบราณควันสีม่วงอ่อนลอยขึ้นมาจากสมุนไพรโอบล้อมพวกเขาไว้ นี่จะช่วยปกป้องจิตใจของพวกเราจากอิทธิพลของวิญญาณร้าย สมชายอธิบาย ขณะที่พิธีกรรมดำเนินไปทิวารู้สึกถึงพลังบางอย่างไหลเวียนในตัวเธอหลับตาลงและเห็นภาพประหลาดผุดขึ้นในหัวภาพของประตูโบราณใต้น้ำมีแสงสีเขียวอมฟ้าส่องออกมาจากรอยแยก ฉันเห็นประตู เธอพูดเสียงสั่น สมชายพยักหน้า นั่นเป็นสัญญาณที่ดีคุณกำลังเชื่อมต่อกับพลังงานของทะเลสาบ มันจะช่วยนำทางเราได้ เมื่อพิธีกรรมเสร็จสิ้นทั้งสามคนนั่งล้อมวงกันสมชายเริ่มอธิบายแผนการ เราจะลงไปในทะเลสาบพร้อมกันทิวาจะเป็นคนนำทางผมจะคอยระวังภัยรอบๆและนุชจะคอยช่วยเหลือทั้งสองคน เขาพูดเมื่อเราเจอประตู เราต้องใช้กุญแจนี้ล็อกมันให้เร็วที่สุด ก่อนที่วิญญาณจะรู้ตัว ทิวาและนุชพยักหน้ารับความกลัวและความตื่นเต้นปะปนกันในใจ และจำไว้ สมชายเน้นย้ำ อย่าได้หลงกลพวกมันเด็ดขาด พวกมันอาจจะปรากฏตัวเป็นคนที่เรารัก หรือแม้แต่ตัวเราเองแต่นั่นไม่ใช่ความจริง คืนนั้นทั้งสามนอนไม่หลับต่างคนต่างครุ่นคิดถึงสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นพวกเขาลุกขึ้นมาเตรียมตัวสวมชุดดำน้ำและเดินไปที่ท่าเรือเล็กๆหลังบ้าน ขณะที่ทั้งสามกำลังจะก้าวลงน้ำเสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากทะเลสาบ กลับมาหาฉันสิเสียงคุ้นเคยเรียกชื่อทิวา เธอสะดุ้งหันไปมองเพื่อนทั้งสองสมชายพยักหน้าให้กำลังใจ เราต้องทำให้สำเร็จ ทิวาพูดเสียงหนักแน่น เพื่อทุกคน ทั้งสามสูดหายใจลึกแล้วดำลงสู่ความมืดใต้ผิวน้ำ ไม่รู้ว่าอะไรรออยู่เบื้องหน้าแต่รู้ว่านี่อาจเป็นภารกิจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเขา น้ำเย็นเฉียบแทรกซึมเข้าสู่ร่างของทั้งสามขณะที่พวกเขาดำลึกลงไปเรื่อยๆแสงจากไฟฉายใต้น้ำเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ส่องสว่างในความมืดมิด ทิวารู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างนำพาเธอไปในทิศทางหนึ่งเธอพยักหน้าให้เพื่อนทั้งสองและว่ายนำไป ขณะที่พวกเขาว่ายลึกลงไปภูมิทัศน์ใต้น้ำเริ่มเปลี่ยนไปซากปรักหักพังของอาคารโบราณปรากฏขึ้นเศษซากเรือจมและรูปปั้นหินที่ปกคลุมด้วยสาหร่าย ทันใดนั้นเงาดำขนาดใหญ่พุ่งผ่านพวกเขาไปทั้งสามชะงักหัวใจเต้นรัว อย่าแตกแถวเสียงของสมชายดังผ่านอุปกรณ์สื่อสารใต้น้ำมันแค่พยายามขู่เรา พวกเขาว่ายต่อไปผ่านซากปรักหักพังที่ดูเหมือนจะเก่าแก่นับพันปีจนกระทั่งมาถึงหน้าผาใต้น้ำขนาดมหึมา ทิวาชี้ไปยังรอยแยกขนาดใหญ่บนหน้าผามีแสงสีเขียวอมฟ้าเรืองรองออกมาจากภายใน นั่นมันเธอร้องบอกผ่านอุปกรณ์สื่อสาร ทั้งสามว่ายเข้าไปใกล้แต่ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องก็ดังก้องไปทั่วใต้น้ำทำให้พวกเขาต้องปิดหูด้วยความเจ็บปวด เมื่อเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งพวกเขาก็ต้องตกตะลึงเงาร่างของมนุษย์นับร้อยลอยอยู่รอบๆบ้างก็มีใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดบ้างก็ยิ้มอย่างน่าขนลุก อย่าสนใจพวกมันสมชายตะโกนมุ่งไปที่ประตู แต่แล้วเงาร่างหนึ่งก็ว่ายมาขวางหน้าที่ว่ามันคือร่างของพ่อเธอที่เสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อน ลูกรักเสียงของพ่อดังแว่วมากลับบ้านกันเถอะ ทิวาชะงักน้ำตาคลอแม้จะอยู่ใต้น้ำนุชรีบว่ายเข้ามาจับไหล่เพื่อนทิวานั่นไม่ใช่พ่อเธอจำไว้ว่าเราต้องทำอะไร คำพูดของนุชปลุกสติทิวาเธอสลัดศีรษะพยายามไม่มองร่างของพ่อแล้วว่ายมุ่งหน้าไปที่รอยแยกบนหน้าผา สมชายหยิบกุญแจออกมาพยายามจะเอื้อมไปล็อกประตูแต่วิญญาณร้ายนับสิบพุ่งเข้ามาขัดขวาง ทิวานุชช่วยกันเปิดทางให้ผมเขาตะโกน ทั้งสองสาวพยักหน้าใช้อุปกรณ์ในมือปัดป้องวิญญาณที่พุ่งเข้ามาสมชายฝ่าล้อมไปได้เขาเอื้อมมือไปที่รอยแยกพยายามจะสอดกุญแจเข้าไป แต่แล้ววิญญาณร่างหนึ่งก็พุ่งเข้ามากระแทกสมชายจนกุญแจหลุดมือ ไม่ทิวาร้องมองเห็นกุญแจกำลังจะตกลงไปในเหวลึกเบื้องล่าง โดยไม่ทันคิดเธอพุ่งตัวลงไปคว้ากุญแจไว้ได้ในวินาทีสุดท้าย แต่แรงปะทะทำให้เธอเสียหลักร่วงลงไปในเหวมืดห่างไกลจากเพื่อนทั้งสอง ทิวาเสียงร้องของนุชดังแว่วมาก่อนที่ความมืดจะกลืนกินทุกอย่าง ทิวาจมดิ่งลงไปเรื่อยๆมือกำกุญแจไว้แน่นไม่รู้ว่าเธอจะรอดออกไปได้หรือไม่แต่เธอรู้ดีว่านี่คือโอกาสเดียวที่จะปิดประตูมิตินั้นได้ ทิวาจมลงไปในความมืดมิดกระแสน้ำเย็นเฉียบพัดผ่านร่างของเธอในขณะที่มือยังกำกุญแจไว้แน่นเธอพยายามว่ายทวนกระแสน้ำแต่แรงดึงดูดของเหวลึกนั้นรุนแรงเกินไป ทันใดนั้นแสงสีเขียวอมฟ้าก็สว่างวาบขึ้นรอบตัวเธอทิวาพบว่าตัวเองลอยอยู่ในพื้นที่แปลกประหลาดที่ดูเหมือนจะอยู่ระหว่างโลกของคนเป็นและคนตาย เสียงกระซิบนับร้อยดังก้องอยู่รอบตัวร่างของวิญญาณลอยวงเวียนรอบเธอบ้างก็ยื่นมือมาหมายจะแย่งชิงกุญแจ ให้มันกับพวกเราเสียงกระซิบดังขึ้นแล้วเจ้าจะได้อยู่กับคนที่เจ้ารักตลอดไป ภาพของพ่อปรากฏขึ้นตรงหน้าทิวาอีกครั้งคราวนี้พร้อมกับแม่ของเธอที่เสียชีวิตไปนานแล้ว ลูกรักกลับมาอยู่กับพ่อแม่เธอเสียงของทั้งสองเอ่ยขึ้นพร้อมกันยื่นมือมาหาเธอ หัวใจของทิวาสั่นสะท้านน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวแต่แล้วเธอก็นึกถึงคำเตือนของสมชายและเสียงของนุชที่ดังก้องในหัว ทิวานั่นไม่ใช่พ่อแม่ของเธอ จำภารกิจของเราไว้ ทิวาสูดหายใจลึกรวบรวมความกล้าไม่พวกคุณไม่ใช่พ่อแม่ฉัน ฉันจะไม่ยอมให้พวกคุณหลอกได้อีก เธอกำกุญแจแน่นขึ้นและพุ่งตัวฝ่าล้อมของวิญญาณมุ่งหน้าไปยังจุดที่แสงสว่างที่สุดซึ่งเธอคาดว่าน่าจะเป็นประตูมิติ วิญญาณร้ายพยายามขวางทางเธอแต่ทิวาใช้พลังงานทั้งหมดที่มีว่ายฝ่าไปในที่สุดเธอก็มาถึงจุดที่แสงสว่างจ้าที่สุด เธอเห็นรอยแยกขนาดใหญ่ตรงหน้าแสงสีเขียวอมฟ้าพวยพุ่งพุ่งออกมาทิวาไม่ลังเลเธอยื่นมือที่ถือกุญแจเข้าไปในรอยแยกนั้นทันที ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องของวิญญาณนับพันก็ดังขึ้นแรงสั่นสะเทือนรุนแรงแผ่กระจายไปทั่วทิวารู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในความว่างเปล่า เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้งเธอพบว่าตัวเองลอยอยู่ในทะเลสาบสมชายและนุชว่ายเข้ามาหาเธออย่างรวดเร็ว ทิวา เธอทำได้แล้วนุชร้องอย่างดีใจขณะที่ช่วยพยุงเพื่อน สมชายพยักหน้าสีหน้าโล่งอกคุณปิดประตูมิติได้สำเร็จวิญญาณเหล่านั้นถูกส่งกลับไปแล้ว ทั้งสามว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำเมื่อโผล่พ้นน้ำขึ้นมาพวกเขาก็พบว่าท้องฟ้าสว่างไสวเหมือนพระอาทิตย์เพิ่งขึ้น ทิวามองไปรอบๆทะเลสาบรู้สึกถึงความสงบที่แผ่ซ่านไปทั่วไม่มีเงาดำหรือใบหน้าประหลาดอีกต่อไปมีเพียงผิวน้ำที่กระเพื่อมเบาๆตามแรงลม มันจบแล้วใช่ไหมเธอถามเสียงแผ่ว สมชายพยักหน้าใช่มันจบแล้วอย่างน้อยก็ในช่วงชีวิตของพวกเรา ทั้งสามว่ายเข้าฝั่งความโล่งอกและความเหนื่อยล้าเข้าครอบงำพวกเขานั่งลงบนชายหาดมองดูแสงอาทิตย์ยามเช้าที่สาดส่องไปทั่วทะเลสาบ แล้วต่อจากนี้ล่ะนุชถาม ทิวาถอนหายใจฉันคิดว่าเราควรเล่าความจริงให้ทุกคนรู้ เพื่อที่พวกเขาจะได้ระวังตัวและเตรียมพร้อมสำหรับอีก30 ปีข้างหน้า สมชายพยักหน้าเห็นด้วยและผมจะถ่ายทอดความรู้เรื่องนี้ให้คนรุ่นต่อไป เพื่อที่พวกเขาจะได้ปกป้องทะเลสาบนี้ต่อไป ทั้งสามนั่งเงียบมองดูทะเลสาบที่สงบนิ่งรู้ดีว่าชีวิตของพวกเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปแต่อย่างน้อยพวกเขาก็ได้ปกป้องผู้คนและสถานที่ที่พวกเขารักไว้ได้ และนี่คงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ที่พวกเขาจะต้องเผชิญร่วมกันต่อไป